เราวัดใจกันเลยจับมือกัน
อ่า
ใครเดินก่อนแพ้
ฮะ คืออะไรพี่
ใครเดินก่อนแพ้ตรงนี้
โอเคพี่งั้นผมนั่ง
กูก็เดินไม่ทันไง อาจารย์เอตัวเองว้ายมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมคลิปที่คุณได้รับชมต่อไปนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเกมต่างๆที่คุณได้ดูในไฮไลท์ล้วนแต่เป็นย้อนหลังของ live stream สดนั่นเองถ้าอยากรับชมแบบสดๆก่อนใครอย่าลืมแวะมาหากันด้วยนะครับที่ twitch.tv/iamsometimes แวะมาหากันด้วยนะ และตอนนี้นะครับก็มีการแจกของให้กับ Subscribe ด้วยนะเพียงแค่คุณพิมพ์คำว่าลงทะเบียนในช่องแชท ก็จะมีลิงก์เพื่อลงทะเบียนรับของที่ระลึกสำหรับ Subscriber 1 ปีครับ กรอกเข้าไปได้เลยกรอกข้อมูลเข้าไปทุกอย่างให้เลยนะและหลังจากกรอกเสร็จแล้วคุณก็อยู่บ้านชิวๆรอรับของที่ระลึกจากผมได้เลยนะครับช่างและนี่ก็คือ Gift Stock 3 แบบนะครับผม3 สไตล์ random ให้กับทุกคนเฉพาะ Subscriber กระซิบเลยนะครับว่า Only at Twitch TV เท่านั้น
รักกับเธอเท่าไรคงไม่พอ มีแต่นี้สวัสดีครับ
ว่าไงกับพี่
พี่ฟุกอารมณ์ดีจังเลยอ่ะแล้วแทนนี่อารมณ์ดีไหม
โอ้ยอารมณ์ดีจังเลยโอ้โห
แล้วอยากอารมณ์เสียเปล่า
อุ้ยไม่อยากพี่ ไม่มีอะไรให้ผม
ลองเป็นบ้างคือมันไม่มี skill active เลยว่ามีแต่
แทนนี่มานี่พี่มาพามาดูอะไรตรงนี้
อุ้ยด้านใหม่สนุกจังเลย
อ่ะแทนนี่เรามายืนแทนนี่มายืนกับพี่ตรงนี้แล้ว เรามาใจกันเลยจับมือกัน
อ่า
ใครเดินก่อนแพ้
ฮะ คืออะไรพี่
ใครเดินก่อนแพ้ตรงนี้
โอเคพี่งั้นผมนั่ง
กูก็เดินไม่ทันไง
What the fuck was that?
พี่
อะไร
พี่เบิร์ดบอกว่าระเบิดไม่อยู่กับฉันระเบิดไม่อยู่กับฉัน
มันมาไวจังวะโอ้โหน้องแพทเป็นเป็ดตัวแพทเลยได้ยินมาไวจัดโอ้ยอ้วน
เต้น่าจะแบบโดนแก๊งหินทิ้งเข้าไป
แต่ว่า
แต่เมื่อกี้ระเบิดมาใส่ผมพี่กายบอก
ใช่คิดว่าน่าจะเป็นแพตตี้เพราะว่าเป็นแพตตี้ที่วิ่งมาแล้วก็วิ่งไปไม่พูดจา
แพททำ quest
มี quest อะไรตรงนั้นตรงนั้นไม่มี quest ไม่ใช่เหรอ
ข้างล่างมีตรงกลางมี
อ๋อ แต่ตรงที่มาไม่มีใช่ไหม
ผม ไม่เชื่อใจคุณฟุก
มาแวะดูว่ามีใครบ้าง
โอเค
เออว่ะเมื่อกี้มีคุณฟุกนะที่เดินมาปาดแล้วโยนระเบิดใส่อ่ะ
ใช่
อาจจะจ้อจี้เราก็ได้
ฟุกนี่หว่า
จ้อหรือ
ไม่ใช่ผมเรียกแทนนี่แล้วแทนนี่ไม่มาผมก็เลยยืนรออยู่ข้างล่างครับสุดหล่อ
โอเคครับสุดหล่อ ได้ครับ
งั้นก็จัดไปเลยละกัน
โอ้อารมณ์ดีแล้วเป็นนินจา
โอเคพี่เสมนะพี่เสมสงสัยผมนะ
ไม่ผมแค่
ระวังนะโหวตแล้วโชว์สีนะโหวตมันโชว์สีนะ
หรือ
โหวตโชว์สีนะนัวไม่ได้นะ
โชว์สีเชิญยิ้มนะอันเนี้ย
ชูสีนะชูสี
เป็นคนดีอันนี้คือโหวตใครนี่ยังงงอยู่เลย
แพตตี้เป็นคนเอาระเบิดมาใส่ผมบอกไว้ก่อนเผื่อผมตาย
อ่ะน้องพีก็เอามาใส่พี่เบิร์ดเหรอ
ไม่รู้ผมนัวตรงนั้นไม่รู้โดนใคร
ไม่ตอนนี้โหวตใครคือ skip ไหมหรือไง
ไม่ skip อะดิเพราะว่า
โอ้โห
น่าสงสัยขนาดชัดเจน
ทำไมพี่เบิร์ดบอกไม่มีระเบิดอยู่
โอกาสรอด
ผ้าขาวบางบริสุทธิ์
พี่เสฟ
โอเค
อย่า skip อย่า skip
เฮ้ยเดี๋ยวใคร
โอ้โหพี่ฟุกโหวตผมเนี่ยสีขึ้นเนี่ย
ทำไมเป็นนัว
แอะแห่อร่อยเลย
ปู
พี่โปเต้
ฮะว่าไง
ผมอุตส่าห์รอดจากหินแล้วพี่แล้วผมก็โดน
ใช่เหรอเวลาหินลงมาแทนนี่รอดได้ไงอ่ะ
ผมเป็นนักผจญภัยพี่
มันมีเอฟเฟกต์ป่ะตอนรอดอ่ะ
คือ
ไม่พี่แค่หินแบบว่ามันก็เลื่อนตัวไปเองอะ
คือมันจะรอดจากภัยพิบัติ
เนี่ยเราแทนนี่ตายได้ไงอ่ะแทนนี่โดนอะไรอ่ะ
ผมโดนพี่เจมส์ฆ่าไอ้ปอมเป็นพี่เจมส์ไม่รู้อ่ะ
ป้าไม่คือพี่ก็เป็นภัยพิบัติเหมือนกันเพราะนั้นแทน
ไม่หรือว่าพี่ฟุกฆ่าวะ
ฟุกฆ่ากันเองนั่นแหละ
พี่ฟุกอะฆ่าแทนเจมมันเป็นคนดีมันฆ่าใครไม่ได้ดูดิ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไอ้อ้วนเดินผ่านมาแล้วได้ยินเขาก็เลยลงหินใส่ใช่ไหม
ใช่เขาแบบว่าเห็นเธอแกล้งพี่แทนดี้อยู่เขาเลยช่วย
<laughs> แต่เขาตายคนเดียว
พี่อะตายยาก
หนูไม่รู้ไง
ก็ไม่ยากนะพี่จัดให้นะ
เฮ้ยหนูฆ่าพี่เอกไม่ได้สิว่ะ
โหเกือบล่วงแล้ว
พี่
เกือบแล้ว
อุ้ยนินจาเป็ดนินจา
เหลือจะเชื่อ
ดูเป็ด
แม่งยังไม่ได้เล่นเลยโลเชียนี่
มันทำอะไรได้เหรอผู้ร้ายแท้
พี่ฟุก
ของน้องพี่ทำอะไรได้เหรอ
เห็นการตายต่อหน้าต้องเห็นการตายต่อหน้าแล้วผมจะมีจะฆ่าคนได้คนหนึ่ง
เชี่ย
ชื่อโลใหม่แม่งดูสนุกอันนี้คืออัปเดตนานยังพี่
ครับ
ปุ๊กเป็นนินจา
อะไรคือนินจา
อยู่ตรงนั้นพี่ปุ๊กเป็นนินจา
อะไรคือนินจาพี่พง
อะไรคือนินจา
แบบสองแบบสองใจอ่ะสองใจ
แล้วผมเป็นนักสืบยังไงล่ะขยับแว่นก่อนหนึ่งทีพี่ฟุ๊กคุณโดนจับกุมข้อหา double kill ครับ
แต่นะแต่นะ
แต่
หันไปไหนวะ
ผมต้องสารภาพก่อนเลยว่านินจาผมไม่รู้จักจริงๆผมไม่รู้เลยครับว่าเขาเป็น sheriff หรือเปล่าผมร้องเพลงอยู่ผมน่ะอันตเปอร์เซ็นต์ดัมแบรดอยู่อย่างนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
สุลต่านแปรสองศพเดมสันแปด
ผมเป็นไอ้ค่าซองศพนะครับพี่แบรดผมอะพี่เบสพี่ดูตาผมพูดจริง
โอ้ชิ
เต็มเลยเอาไม่ทำไมทำอย่างนี้
แล้วป่าดแล้วเหลือพี่เอกไว้ด้วยนะ ฐานะขนม
ไม่
เย้
ผมน่ะ
อุ้ยพี่เอกไหนบอกพี่เป็นแคนาเดียนอันนั้นมันเซเลบ
พี่เอกไปกล้าบอกกายเพราะว่ากายยิง
คิดดูกูไม่ได้ใช้โลอีกแล้วเนี่ย
แทนนี่ก็ใช้ไปแล้วเมื่อกี้
โอ้โหพี่ฟุก
คุณฟุกอะไรคือนินจา
แล้วแทนนี่ไม่ด่าพี่ฟุกทำไมไอคนที่ฆ่าแทนนี่คือเจมส์ยังไม่รู้อีกเหรอเนี่ย
อ้าวใช่เหรอสรุปพี่เจมส์เหรอแล้วพี่ฆ่าทำไม
คือไอช็อตที่ผมบอกจะบอกพี่ว่าผมรู้แล้วตอนนั้นคือแพท
เย้ let's go
ผมจะไปกับพี่เจมส์รอบนี้ผมจะไปบอก
พี่เสม
ขวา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 
ผมชอบซูพี่เสมจังเลยอ่ะ
ผมก็ชอบชุดคุณ
ทำไมมา contrast ขนาดนี้
พี่กายอย่าไว้ใจพี่กายอย่าไว้ใจพี่กาย
ไม่กายเดี๋ยวนะไม่ใครวะชื่ออะไรเนี่ยไอ้ขามน้องพี
กู
ผมเอง
ไอ้ขาว
น้องพีกับพี่เบสผมโลเดิมอีกแล้ว
เฮ้ย
ไม่ไอแทนมันด่าพี่ตะเกียบพี่เจพี่ยอมเหรอ
เอามันเลยนี่แทนยังอยู่นี่
มันเลยนะนี่ไงนี่ไงนี่ไง
แทนนี่อยู่นี่
เอาเลย
อะไรอ่ะ
เอาเลย
เฮ้ยแต่พี่ฟุกไม่พูดเลยพี่ฟุกเฮ้ยไอเจมส์พี่ฟุกไม่พูดเลยพี่ฟุกก็จะทำ quest พี่ฟุกเป็นโดโด้ท้าดวลแน่ๆเลยไปดูดิไปไหนหรอวะแกแบบไม่พูดไม่จาเลยปกติแกต้องแบบฮัลเลฮังเลฮังกาอย่างเงี้ย นี่ไงแต่นี่
ไม่ใช่
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เอา
พี่ฟุกไม่คุยเรียกพี่ฟุกนี่
ฮัลเลฮัลเลวากาฮัลเลฮัลเล
จริงมากพี่ฟุก
จินนี่จ้าจินนี่จ้าออกมา
เฮ้ยเดี๋ยวหายไปไหนอะ
พี่ฟุกไปไหนอะเอ้ยกายนี่ต้องไปฆ่าสองคน
นี่ฟุกตาย
พี่เต๋อ
ครับ
แล้วเจมไปไหนแล้วพี่
ไม่รู้เลยโปเต้เป็นอะไรเนี่ย
ผมเป็นคนที่รักเธอ
โอ้ยโอเค
นี่ไงเฮ้ยส่งคนอื่นเอากล้าโดนรับน้อง
ไอ้ก้ามันตายได้ยังไงวะ
ฮังเลฮังเลวังกา
ไอ้วัยรุ่นโดโด้ทะเลาะกัน
ไอ้เต้มันเดินถึงไปเลยแล้วคือแบบว่าพี่ปุ๊กกับแพทเดินมาเจอหัวมุมแบบแพทวิ่งไล่แบบว่าไล่กวดเลยเมื่อกี้
กูบอกแล้วลักษณะคือใช่คุณอะไรแบบว่าทำแต่ quest ไม่ร้องเพลงเลย
แล้วทำไมกล้าถึงเป็นผู้ถูกเลือกกับพี่
เรากล้าโดนอะไรตรงไหนเมื่อไหร่
มันกล้าเป็นอะไรตายอ่ะตรงไหนอ่ะ
งั้นไม่ใช่ผมไม่ใช่พี่เจไม่ใช่น้องพี
ไม่ใช่พี่เสมไม่ใช่พี่เอกไม่ใช่พี่เบิร์ดไม่ใช่พี่เต้ไม่ใช่พี่เบสไม่ใช่พี่พีไม่ใช่พี่กาย
ไม่ใช่พี่เบิร์ด
แทนนี่แทนนี่หรอแทนนี่
Skip รอด skip รอด skip skip skip
skip เฮ้ยต้องเรา skip เหรอ
เดี๋ยว skip ทำไม
พี่เบิร์ด
skip ก่อน skip ก่อน skip ก่อน
skip เหรอพี่
เราไม่หาความยุติธรรมให้น้องเหรอ
งั้นอากายใช่ไหมกายเป็นเป็ดปะหรือไงเนี่ย ที่พี่เอกบอกว่าสถิติอะ สถิติ 100%
สถิติ 100%
ไม่ร้อยไม่ร้อยตอนนี้เหลือ 50% แล้ว
นี่พยายามหาความเป็นธรรมให้กล้าไงกาย
อ๋อ
เดี๋ยวแล้วใครโหวต
ก็โยนเกินโยนใส่ผมอีกแล้วพี่ชาย ไอ้นี่อย่าคิดว่าจะรอดนะ
ผมไม่มั่นใจพี่เอกเป็น mimic หรือเปล่าดิ
ก็คือความจริงวันยังค่ำแทนนี่
แทนนี่เดินลงมาข้างล่างแบบ
ความจ้ำก็คือความจ้ำมันยิง
ทำ quest ทำ quest ไม่ต้องตามผมพี่
ฆ่าผมดิ
ใครอีกพี่เต้
ฆ่าผมเลย
พี่ไม่สงสัยใครพี่สงสัยพี่ฟุกผิดปกติตอนแรก
ฆ่าผมดิ ฆ่าผมดิ
พี่เบิร์ดฆ่าพี่เบส
ผมว่าแตงตุงแตง
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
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 อุ้ย
เดี๋ยว
เดี๋ยว
พี่เสม
แล้ว
เกิดอะไรขึ้น
ผมเห็นคนตายสองคนผมก็เลยวิ่งไปใกล้
ๆ แล้วก็
ปาดพี่เจมส์ซะไอ้ปาดพี่เบสซะ
พี่เอกเป็น mimic
ผมจะกด report ผมกดผิดบทผมเถอะครับ
ผมกดผิดบทผมเถอะครับ พี่เสม
เดี๋ยวแสดงว่าต้องมีคู่รักเหรอ
ผม skip
skip รอด skip รอดมันควรให้โอกาสกันมันไม่ควรเป็นอย่างนั้น
skip
เดี๋ยว
skip รอดเลย
พี่เสม
รอดเลย
อย่างที่บอกไว้
รอด
รอดเลยรอดเลย
รอดรอดรอด
เฮ้ยแต่เรา skip 3มาเมื่อกี้
อ้าวแล้วพี่เสมไม่ skip เหรอ
อ้าว
เออว่ะ พี่เสมหมดใครอ่ะ
สามคนเมื่อกี้ใครบ้างวะ
ผม skip
ผมก็ skip พี่
ผมโดนใบ้เมื่อกี้แปลว่าเป็ดหายไปหนึ่งก็คือพี่เสมหายแล้วก็มีเป็ดปิดปากอีกหนึ่ง
พี่เบิร์ดเป็นคน
พี่เอกสามเป็ดหรือสองเป็ด
ออกมาจากหมอกแล้วซัดก้าแบบเป็ดหน้าตา
สามตอนเนี้ย
สามโอเค
เป็ดสามหรอถ้าให้เดานะผมว่า
แล้วพี่เสมพี่เบิร์ดไม่ใช่ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมเป็นผู้โชคดี
อุ้ยแอบฟังอยู่ข้างบนขวาบนเห็นไหมเห็นไหมขวาบน
เฮ้ย
ขยับเฮ้ย
แล้วนะเล่นยาก
แอบอะไรตรงนี้หนุ่มน้อยแอบอะไรตรงนี้
ไม่ได้แอบพี่
ฟังหรอ
ผมตั้งใจฟังอยู่
ให้ฆ่าให้ฆ่า
น่ารักว่ะ
ฆ่าดิฆ่าดิ
ไม่ใช่เป็น
ฆ่าเลยต้องฆ่าดิ
เป็นเนี่ย
แทนนี่ปุ่ม spacebar พังครับเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่พังผมกดให้ดูเลย
อันนี้กดปุ่ม
ไม่มี
โอ้เสียงมันชิปชัดๆเลย
spacebar พี่
น้องแทนนี่ทำไมกดปุ่ม Y อย่างนั้นปุ่มที่พูดแล้วกดนิ้วชี้แตะ Y รัวๆใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่
อุ้ย
โอ้ my god
ชิด
โอกาสนี้แหละแทนนี่โอกาสนี้แหละโอกาสนี้แหละแทนนี่
โอกาสอะไรล่ะ
เมื่อกี้เห็นพี่เอกบอก เข้ามาม่านมืดไปเลย
คือผมก็สงสัยพี่เอกเหมือนกันนะเอาจริงอันนี้เรื่องจริง
ใช่ไหมเมื่อกี้พี่เห็นอยู่ว่า
เราว่าไงเราเดินตามรอยพี่เอกไปดูว่า
ไป
เหมือนพวกแบบว่าป้าๆในหมู่บ้านน่ะแล้วแบบว่าจับกลุ่มนินทา
ไม่เรานี่เราทำไปเพื่ออะไรพี่
หาหลักฐานไง
อ๋อ
อันนี้คืออะไรเราไปไหนกัน
อาจจะเป็น mimic ก็ได้
ไม่เรา
ไปศพอยู่ไหนอะที่พี่บอกเอ้ยที่ทางที่พี่เอกไปอะ
นี่ก็ที่เราคุยกันอยู่อย่างเงี้ยแล้วพี่เอกก็เดินแบบบึ้สก็ไปอย่างงี้เลย
ใช่หรอ
เอางี้เรา
ผมตอนไฟดับนะ
คนฟังแน่เลยอะ
คือพี่ยืนอยู่ใกล้ๆเฮ้ยเมื่อกี้ไฟดับบอกทุกพี่บอก
พี่จะบอกว่าคนร้ายในคดีนี้ได้เผยไตออกมาแล้วผม
เฮ้ย เดี๋ยวไฟดับบอ
นิ้วชี้แตะ Y รัวๆใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่
อุ้ย
อุ้ย
โอ้ my god
โอกาสนี้แหละแทนนี่โอกาสนี้แหละโอกาสนี้แหละแทนนี่
โอกาสอะไรล่ะ
ไม่มีคนขึ้นมาบอกด้วยเหรอวะไม่มี
ไม่เมื่อกี้เห็นพี่เอกบอก เข้ามาม่านมืดไปเลย
คือผมก็สงสัยพี่เอกเหมือนกันนะเอาจริงอันนี้เรื่องจริงผมสงสัยเหมือนกันเราว่าไง เราว่าไงเราว่า ใช่หรอ
เนื่องจากว่าตอนที่ไฟดับเมื่อกี้นี้ที่เข้าไปในหมอกแล้วมีคนนึงพูดมาว่าเห็นพี่เอกเข้าไปในหมอกคนคนนั้นก็คือ
เฮ้ย
ตอนนั้นผมไม่เห็นว่าไฟ
ยังไงล่ะ
เดี๋ยวทำไมมาไฟ
อะมันดับจริง
คือทำไมหน้าจอผมไฟไม่ดับวะพี่เอก
พี่โอเต้
คือเฮ้ยผมเห็นทุกอย่างเลยผมก็งงผมไม่รู้
พี่เอกคือพี่ได้ยินอยู่ในหมอกเหรอ
ใช่ อะไรวะ
พี่เอกเข้าไปตอนไหนวะผมไม่เห็นเลยผม
ทำไมพี่ก็ว่าทำไมพี่เห็นอยู่คนเดียวว่าออกไฟดับ
เนาะ
แปลกว่ะโหวตที่นี่ดีกว่า
พี่เอกโคตรเท่เลยครับ
ใครดับไฟผมไม่ผมอายแบบนี้
พี่เอกดับไฟได้ไงพี่เอกเป็น mimic
ไฟโปเต้
พี่เอกเป็น mimic
พี่เบิร์ด
เจมอย่างเอาเจม
มันต้องฟังเสียงดีๆมันจะมี
เอาอะไรล่ะโดนกระทืบ
พี่ก็แค่ดับไฟเล่นๆ
ไอเสียงดังมึงเขาไม่รู้มันคือเสียงดับไฟไม่ค่อยได้เป็นเป็ด
อ๋อ พี่เจมเท่จริงพี่
แล้วผมเชื่อพี่เต้สุดหัวใจแล้ว
หรอตายต้นเกม
เกือบได้โหวตพี่เอกละ เหมือนไอดิวบักเลย มันเป็นตัวอะไรอ่ะ
เป็นโลช่างทำกุญแจ
เขาก็เป็นนัก
ทำอะไรไม่ได้
เขาก็ทำอะไรไม่ได้
ได้มาเนี่ยมา
เธอมา
แป๊บนึงคุยกับไอ้หมอนี่ก่อน
ลงห้างนะ
นี่
เฮ้ยเดี๋ยวอะไรอ่ะ อยู่ๆพี่อุ๋ยก็มาแล้วปาดแล้วกินเลยหนึ่งศพแล้วกินอีกศพหนึ่งไม่ทันนะสิพี่อุ๋ย ครูดาวเลยผมรู้ครูดาว
ผมไม่ได้ปาดจริงๆ
เหนียวทำไมตายกันไวขนาดนี้เนี่ย
เสมข้าง เหลือเป็นพยานเลยเอ้า
อันนี้คือเล่นทำสถิติกันอยู่เหรอ
พี่เอก
เดี๋ยวนะว่าไงครับ
พี่เอกว่าหนึ่งในสี่คนนี้ใครเป็นเจเลฟ
ใครเป็นอะไรนะ
ใครเป็นเซเลบ
หนึ่งในสี่คนนี้เหรอ
ใช่ใช่
ผมได้ยินแคะเล็บ
เออนี่เป็นแคะ
พี่เอกเลือกมาก่อน
เอางี้ถามกายดีกว่าใครเป็นในสี่คนนี้ใครเป็นเซเลบกาย
ถามพี่เอกดีกว่า
โอ้โห
กาย
ถ้างั้นเอางี้ถามน้องพีดีกว่าว่าใครเป็นเซเลบ
ในสี่คนนี่เหรอผม
ในสี่คนนี้
ทั้งห้องเนี่ยผมบอกได้เลยว่าใครเป็นเซเลบอันนี้เรื่องจริง
โอเคจิ้มเลย
ว่ามา
จิ้มเลยจิ้ม
ไม่ใช่ไอ้ก้าอันนี้ตัดทิ้ง
โอเคถูก
โอ้นะ
ไม่ใช่พี่เอกอันนี้ตัดทิ้ง
แม่นมากที
พี่ไปทายเอาสองคนพี่ไปทายเอาสองคนผมบอกให้ตัดก้ากับพี่เสม
อันนี้ตัดเลย
แล้วพี่เอก
เอาว่ะช้อย50%ว่ะ
พี่
เอฟ
พี่เอกเลือกเลยพี่เอก
เอฟเป็นเซเลบเหรอ
โอเค
เออ
ที่ถูก
เย้
ถูก
ถูก
เย้ skip ดีกว่าพี่เอกไป
skip
รอด
รอดอยู่แล้ว
เออก็ทายถูกก็ไม่มีอะไรต้องกลัวปะวะ
ก็ใช่ก็ใช่
เดี๋ยวใครฟ้องกูอะ
ไม่นะ แค่ไม่ฟ้องหรอก
ก็หายไป
พี่เอ้ยพี่เอกเป็นกับพี่เอกเหรอ
โอ้ย
เฮ้ย
ชิบหายแล้ว
ว่างกับคุณครับ
มาช่วยอ้วนแล้วเขาเป็นคนแก่
ข้างในจะตายไหมน่ะพี่เอก
ใครตาย
เปิดเฮ้ยโอ้ย
เต้ยังอยู่
พี่เต้ยังอยู่เลย
พี่อุ๋ยกับพี่ เป็นอะไรพี่อ่ะขอโทษ
ไม่รู้คือพี่อุ๋ยอ่ะเดินมาปาดแล้วก็กินแล้วก็อะไรไม่รู้ซกงกมาก
อ๋อ
นั่นจะดิ
อะไร But I'm not done yet.
โอ้ยอิ่มเลยอิ่มเลย
เหลือแล้วเหรอสวยมากครับพี่อุ๋ยสวยมากครับพี่อุ๋ย
โอ้ตีแดกไม่อิ่มนะตีแดกตลอดเลย
รัชรัว
โอ้ยเหลือคนเดียวเองอ่ะ
สวยมากครับพี่อุ๋ย
ไม่มีพลาด
เซเลบบอกเอ้ยอีแรงโปรอีแรงโปร ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับอย่าลืมทำการบ้านด้วยนะครับทำการบ้านกินข้าวอาบน้ำนอน เย้ <laughs> ขอบคุณมากฮะ